ว้าวไส้เยอะมาก
ไส้มันดูปุกปุยมากเลย
ให้
โอไฮโอโอไฮโอ
ให้
ไม่เอา โอไฮโอ
ก็ใช่มา ไอ้ทัดตดทำไมอ่ะทุกคนจะบอกว่าช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนมากดูแดดดิ เปรี้ยงๆเลยอ่ะทุกคน
นานี้
ซึ่ง ซึ่งเอาจริงป่ะอากาศร้อนอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าอยากไปเที่ยวมากเลยนะคะแล้วหนึ่งในประเทศที่เขาอยากไปเที่ยวมากที่สุดเนี่ยก็คือ
แน่นอน
ชิงชิง ชิง
อะไรของแกแกจะมาลำจีนอะไรแถวนี้เราจะไปญี่ปุ่นแต่แกมาซะนี่ห่าวเลย
อ๋อ เราอยากไปญี่ปุ่นค่ะทุกคนวันนี้ก็เลยแต่งตัวให้มันดูเข้ากับญี่ปุ่นนะคะคิดถึงญี่ปุ่นมากอยากไปฮอกไกโดมากเลยทุกคนถ้ายิ่งได้ไปเล่นหิมะที่ฮอกไกโดนะคะคงจะฟินน่าดู
ตอนนี้ฉันวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
ตอนนี้ร้อนมากเลยย้ายที่ก่อน
ฉันจะไปญี่ปุ่น
ทุกคนซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมค่ะที่ชื่อว่าขนมก้อนหิมะที่เหมือนก้อนหิมะในฮอกไกโดเลยบอกเลยนะคะว่าข้างในเนี่ย นุ่มไส้เยิ
นี่คืออะไรหนาวเหรอ
้ม
หนาวเหรอ
หนาวเลยยังร้อนค่ะมาลองทำกันดีกว่าค่ะว่าขนมสุดฮิตของญี่ปุ่นนะคะ มันจะรสชาติเป็นยังไง
แกจะทำกินเองเหรอ
ใช่แล้วคิดว่าไม่ยาก อุปกรณ์ทำขนมปังก้อนหิมะของเรานะคะทุกคนก็คือนี่เลยเนยจืดยีสต์เกลือน้ำตาลอ่าผงวานิลาแป้งขนมปังแป้งเค้กน้ำตาลไอซิ่งวิปปิ้งครีมแล้วก็นมข้นและขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนความฮอกไกโดเนี่ยก็ต้องมากับนมฮอกไกโดค่ะนี่เลยนมฮอกไกโดโทคุเซน สามจุดหก Milk
僕はおっぱのタジオですが。
มั่วไปหมดแล้วนี่มั่วแล้ว
เอาพูดจริง
ต้องบอกเลยนะคะทุกคนว่านมที่ได้จากฮอกไกโดเนี่ยเป็นนมที่มีคุณภาพอันดับต้นๆของโลกเลย พอที่ฮอกไกโดนะคะทุกคนมันเหมาะสำหรับการทำฟาร์มโคนมที่สุดเลยค่ะ
すごい。
หรือว่าจะเรียกว่า Milk Land เลยก็ได้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าอากาศที่นู่นเย็นสบายน้ำสะอาดหญ้ามีคุณภาพเหมาะกับการทำฟาร์มโคนมสุดๆเลยเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มแรกนะคะทุกคนเราก็จะใส่แป้งขนมปังลงไปเลยเยอะหน่อยนะ เกือบหมดถุงไว้แล้วนะ อุ้ยเลยอ่ะ
อ่ะ อ้าว
ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ
อุ้ย
อุ้ยหยบเลย และแน่นอนนะคะทำขนมปังเนี่ยก็ต้องมียีสต์ค่ะ เอ๊ะขอขุดหน่อยอยากขุดเห็นคนอื่นเขาขุดกัน
เพื่ออะไรก็เป็นคนอยู่ดี
นั่นแหละอยากขุดชีสแล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะทุกคนมันคือกลิ่นวานิลลาแบบผงนะคะเราไม่สามารถใช้แบบน้ำได้เพราะว่ากลิ่นวานิลลาแบบน้ำนะคะมันจะเป็นสีน้ำตาลเว้ยแล้วจะทำให้ขนมปังของเราอะไม่ใช่หิมะทุกคนมันจะไม่ขาวปุกปุยนะคะเราเลยต้องใช้กลิ่นวานิลลาแบบผงนี่มันจะเป็นผงผงขาวอย่างนี้เลยโชะและขาดไม่ได้นะคะทุกคนเกลือน้ำตาลใส่ลงไปค่ะ และพระเอกของเราในวันนี้นะคะมาเลยค่ะไม่ใช่พี่ นี่เลยทุกคนนมฮอกไกโดมิก อืม หอมมากอ่ะ
ฮอกไกโด แกรู้ไหมว่าวัวที่ฮอกไกโดเขาได้มาจากวัวที่อารมณ์ดี
แล้วแกมาเป็นอินเดียทำไมแกอยากเป็นญี่ปุ่นแต่อยากเป็นแบบเสียงเป็นอินเดียตลอดเลยนะ
เฮ้ย นี่สำเนียงญี่ปุ่นพูดไทย ซ้ำเลย
พาสปอร์ตนะทำเสียงแบบญี่ปุ่นพูดไทยไม่ได้ นั่นแหละค่ะเลยทำให้ฮอกไกโดนะคะเป็นแหล่งผลิตนมดิบที่ผลิตได้เยอะเกินครึ่งของประเทศเลย ทุกคนแล้วเราก็จะเอานมนะคะผสมข้างในเลย นมต้องเป็นนมเย็นนะคะทุกคน
นมเย็นเหรอ
ใช่
ที่เป็นสีชมพูเหรอ หรือสีส้ม นมเย็นเป็นสีอะไรวะ
ต้องเป็นนมเย็นจากฮอกไกโดโทคุเซน สามจุดหก มิลเท่านั้นค่ะนี่ทุกคนเราก็คลุกเคล้าน้องให้เข้ากันนะคะทั้งหมดเลยมันจะขาวๆปุยๆดีมากๆเลยแค่นี้ก็น่ากินแล้วอะ
กินได้เลยไหมคะ
ยังค่ะ
โอเค
ต่อมานะคะทุกคนเราจะเอาทั้งโบรเนี้ยไปปั่นค่ะจะใช้ประมาณเบอร์สองถึงสามมันก็จะปั่น ทุกคนเดี๋ยวเรารอนวดแป้งนะคะสี่สิบนาทีแล้วมาเจอกันค่ะ สี่สิบนาทีมาเจอกัน
ซาโยนาระ
หายไปไหน สี่สิบนาทีผ่านไปแล้วค่ะ เนี่ยเนื้อมันจะแบบหนืดนุ่มนะคะแล้วเขาบอกว่ามันจะเป็นฟิล์มฟิล์มด้วยแต่ตอนนี้ไม่เป็นฟิล์มนะเราดูว่าแป้งได้ที่เมื่อไหร่อะดูจากขอบนะคะทุกคนขอบของชามอะมันจะไม่มีแป้งติดแบบเหนอะหนะมันจะเกลี้ยงนะคะอันนี้คือใช้ได้เลยต่อมานะคะเราจะมาใส่เนยจืดลงไปเลยค่ะผสมเข้าไปเลย แล้วก็นวดแป้งต่ออีก ยี่สิบนาทีทุกคนเนี่ยตอนทำไปเรื่อยๆนะคะแป้งมันจะแยกออกจากกันเพราะเนยนะคะเราต้องรอจนกว่ามันจะแบบรวมเป็นเนื้อเดียวกันถึงจะใช้ได้ ทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะมาดูกันว่าแป้งของเราเนี่ยจะเป็นฟิล์มหรือเปล่ามันจะยืดมากเลยแล้วก็เงามากนะคะ
ใสจัง
พอมันยืดได้อย่างนี้นะคะแสดงว่ากูเต้นทำงานแล้ว
กู
อืมใช่
เต้น
กูเต็นกูเต็นคาดว่ามันได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ย
ได้แล้วโอ้โห ทะลุเป็นรูเลยเห็นไหม
ทุกคนคือแป้งมันเด้งมากเลยอ่ะดูดิจะตบให้ดู
ตบแป้ง
ตบหัวเลยนะ
เฮ้ย
หัวเลยนะพี่เอาไงดี
หัวเนี่ยเหรอ
ส่งอะไรมาเนี่ยทุกคนต่อมานะคะเราจะมาลองแบ่งกันดูก็คือเราจะเอาห้าสิบกรัมนะคะพอเราแบ่งแล้วนะคะเราก็มาปั้นเป็นกลมๆตูดต้องเนียนเลยนะบี้ห้ามให้มีรอยแบบเป็นรูอะไรเด็ดขาดแม่เดี๋ยวไส้แตก ทำอะไร
ตูดเนียน
อะไรเนี่ยนะคะอย่าเล่น
แก้วตูด
แล้วก็นวดให้เป็นกลมๆห้ามให้ตูดมีร่อง
ตูดใครไม่มีร่อง
เสร็จแล้วค่ะนี่แล้วก็มาไว้ที่ถาดค่ะเดี๋ยวเราจะต้องรองด้วยกระดาษไขไว้ด้วยนะ
นี่
เอออย่างเงี้ยแหละ เป็นนะเนี่ย
น่าเกลียดผู้หญิงมาขอคนดูตูด ไหนดูตูดนี่ ดำไหมยะ
แหม แกแหละตูดซิว
โอ้โหพูดแต่ละอย่างเนี่ยเข้าตัวเองหมดเลยนะเราอะ
ไม่
ไม่ได้หน้าเขามีรุ่นเลย
บ้า อะไรเนี่ย
โอ้ย ยิ่งหัวยิ่งใหญ่
ไม่เนียนแล้วใช่ไหมพี่
มันยากอ่ะ
ต่อมานะคะทุกคนเมื่อกี้เราใส่ยีสต์ใช่ปะเราจะต้องพักแป้งไว้นะคะหนึ่งชั่วโมงค่ะแต่ว่าเราต้องหาอะไรคุมด้วยนะทุกคนไม่งั้นอะแป้งของเราอาจจะแห้งเว้ย แค่นี้เลยค่ะทุกคนหนึ่งชั่วโมงมาดูกันว่าแป้งของเราเนี่ยจะฟูขนาดไหน มันนุ่มมากเลยอะ มาทุกคนเรามาอบกันดีกว่าค่ะ นี่หอมอ่ะ หอมนมฮอกไกโดอ่ะ หอมมะ
อันนี้หอมกว่าเยอะ
ไม่ได้แกะ
อ๋อ
เราก็จะมาอบนะคะยี่สิบนาทีเท่านั้นเลยเอาถาดนะคะไว้อยู่ตรงกลางนะคะทุกคน ได้เวลาแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราต้องพักขนมปังเนี่ยเอาไว้ให้เย็นแบบเย็นสนิทเลยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยไส้ที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะละลายค่ะ
何？
ทุกคนตอนนี้มันก็เย็นแล้วนะคะ ปรากฏว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรจะดำนะทุกคน เพราะมันเป็นก้อนหิมะมันควรจะขาวไปเลยนะคะ ที่มันดำแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าไฟบนมันแรง วิธีแก้นะคะ ให้เอาฟอยล์ไว้ข้างบนค่ะ มันจะช่วยทำให้น้องเนี่ยไม่ดำรูปแบบนี้ถึงจะใช้ได้ทุกคน ใสๆขาวๆอวบๆมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำรูใส่ไส้กันนะคะ ลองจากลูกดำๆก่อนนะชึบ เสร็จแล้วคว้านเลย คว้านน้อง คว้านให้รู้สึกว่ามันเป็นไส้อะรูรูพองๆข้างในเยอะๆเลยทุกคน ก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะ ข้างล่างขนมปังของเรา ต่อมานะคะทุกคนเราจะมาทำไส้ขาวๆปุกปุยกันค่ะ ก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลย ต่อมานะคะ เรามาใส่นมข้นหวานกันค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลย ฮะกลัวจะใส่น้อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใส่น้อยมันก็จะไม่อร่อยทุกครั้ง
ทุกคนของในนี้นะคะ ต้องเย็นเท่านั้นนะถึงจะแบบตีได้ไปเลย ตีแรงสุดเลยนะทุกคน ดู โอ้เป็นก้อนอะใช้ได้เลยค่ะ เวลาเราใส่ไส้ขนมปังนะคะ เราจะต้องใช้อันเนี้ยสอดเข้าไปในขนมปังนะคะ เราต้องเลือกแบบยาว มันจะได้เข้าไปลึกๆเลย
อ๋อ
แล้วก็ตัดปลายถุงของเราเลยค่ะ
นี่ อืม
เมื่อกี้เราลืมพับถุงเนาะทุกคน จริงๆมันต้องพับถุงก่อน มียังไหมคะ
ไม่มี ไม่เคยอายด้วย
ว่าแล้วทำไมหนาๆทุกคนตอนนี้นะคะวิปปิ้งครีมรสใหม่เราจะมายัดไส้กันค่ะ เดี๋ยวขอลองกับลูกใหญ่ก่อน เข้าไป เอาให้ลึกสุดเลยนะคะ แล้วก็บีบ เอาทำไมมันไม่ออกอะคะ
มันรั่วข้างหลังอ่ะ
ทำไงอะ
มาเนี่ยยัดมาดันนี่เออเออเออ มาเนี่ยบีบเอง
ทานไม่ได้อะทำไมอะ
ก็ออกไง
แต่มันออกน้อยมากเลยอะ
ก็ใจเย็น ปวดขนาดนี้
เดี๋ยวไม่ได้พี่มันไม่ออก พี่มันไปออกข้างหลังแทน
หัวมันเล็กไปเอานี่มาดูด
มันเปลี่ยนหัวเป็นหัวนี้
เอาสลิงมาดูด
ไม่ได้
ได้
ใช่เหรออ่ะลอง
เอาสลิงมา
มันไม่ขึ้นหรอกพี
เอา ช้อนเล็กมาช้อนเล็กมา
่ ไม่ขึ้น
เอ้ยอย่าเถียงอย่าเถียง
ไม่เชื่อนะของแก
เออดูไป เราก็จำไปใช้นะจริงๆเมื่อกี้น่าจะแบบบีบใส่นี้ไปเลยเนาะ
เออ มันยังเหลืออยู่นี่
ไม่ใช่บีบจากฝั่งนี้โอ้โห ไหนวะ นั่นแหละดีนะ ขนมมา โอ้ย นี่คือการใช้ สมองอันเซ็กซี่ อื
เฮ้ย
ม
ได้ว่ะ
ไม่รู้มันก็บีบเรื่อยๆแต่ฉันรู้สึกมันมันเต่งแล้วว่ะพอเถอะ
เหรอ
มันจะระเบิดเปล่าดูมันมันเต่งแล้วนะ
ไม่ฉันอยากทำอ่ะ
ไม่
มานะฉันอยากลองอ่ะ
ไม่ ไม่
ไม่อยากทำ
ไม่
ไม่อยากทำจริง
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ลูกขนมปังแกมันเริ่มทรง แปลกๆแล้วนะ
ว่ามันต้องได้อีก
เดี๋ยวมันแตกนะขนมปังแตกเลยนะ
ไม่แต่งหรอก
โอ้โห ใหญ่กว่าทุกอันเลย
ฉีดยาหน่อยนะเอาให้บวมเลย วิทะลักแล้ว แค่นี้เลยทุกคนแล้วเราจะมาทำให้มันเป็นหิมะเป็นสโนว์นะคะก็ต้องมีผงหิมะค่ะโรยเลย ได้เลยทุกคนดูหิมะโปรยปรายป่ะ
อืม ฮอกไกโดมิล
หอมนมฮอกไกโดโทคุเซ็น สามจุดหก มิลสุดๆขอลองชิมหน่อย
อืม หมัดนมฮอกไกโด
เป็น ทุกคนดูไส้ข้างในดิ โอ้ คือดีมากไส้ข้างในคือนุ่มมาก
อืม
หืมจะบอกว่าขนมปังหอมนมฮอกไกโดมากนะคะนุ่มครีมเยอะสะใจสุดๆเลยนี่ทุกคนเดี๋ยวเขาจะลองฉีกให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนี่อันนี้เลยอันใหญ่สุด
อืม
ว้าว
ไส้มันดูปุกปุยมากเลย
ไส้เยอะมา กปุกปุยมาก อืม
อืม
อ๋อเหมือนกินหิมะ
อืม
ทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับการทำขนมปังก้อนหิมะของเขานะคะทุกคนและยิ่งใช้วัตถุดิบเป็นนมฮอกไกโดนะคะบอกเลยว่าโหหอมนมฮอกไกโดสุดๆเลยทุกคนแล้วตัวสูตรนี้นะคะบอกเลยว่าแป้งนุ่มข้างในครีมเยอะมากเลยค่ะทุกคนคือดีมากอยากให้ทุกคนได้ไปลองนะคะแล้วก็ถ้าใครแบบเฮ้ยกำลังหาเมนูทำขายนะคะเฮ้ยอันนี้ดีเลยทุกคนไส้แน่นทุกคนจะบอกว่านมฮอกไกโดที่เขาใช้นะคะนี่ตัวนี้เลยมันคือฮอกไกโดโทคุเซ็น สามจุดหก มิลนะทุกคนบอกเลยว่าฟินมากหาซื้อได้นะคะตามฟูจิซูเปอร์ดองดองกิหรือจะซื้อทางออนไลน์นะคะได้ที่นี่เลย ฮอนโมโนนิปปอน ดอท คอม ค่ะมีสองขนาดนะคะทุกคนตัวนี้เป็น หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะไปจัดซื้อกันได้นะบอกเลยว่าฟินมากเป็นไง เมนูนี้ให้กี่คะแนน
เอาไปเลยสิบเต็มสิบ
เฮ้ย อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมมีความฮอกไกโดมิลมากเลย
กินแล้วนึกถึงหิมะที่ฮอกไกโดเลยปะ
ได้ แกเคยกินหิมะฮอกไกโดด้วยเหรอ
ยังไม่เคยเหมือนกันโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและคลิปหน้าเนี่ยอยากให้เขามาทำขนมอะไรอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้จุ๊มาด้วยนะบ๊ายบาย อาริกา โต โกไซมัส แปลว่าอะไร